สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ ลูกประคบสมุนไพร Thai Herbal Compress Ball เป็นส่วนหนึ่งของรายวิชาการคิดอย่างเป็นระบบ มีสมาชิกดังนี้ นางสาวฉัตรธามาศ ศรีสวัสดิ์ นางสาวนารีรัตน์ ปั้วเจริญ นางสาวภารดีสุจริต นางสาวภาวินีเอ็มสิริ นางสาวสรัญญาจุลหุ่น และนายสุภชัยภูมูล
ค่ะ วันนี้จะมาพูดนะคะกรอบแนวคิด S คือวิทยาศาสตร์ พลังงานจากปฏิกิริยาเคมี เป็นพลังงานที่แฝงอยู่ในโครงสร้างของสาร การถ่ายโอนความร้อน โดยความร้อนจะเคลื่อนที่ไปตามวัตถุนั้นค่ะ T เทคโนโลยี การเลือกใช้วัสดุนะคะ คือเราต้องใช้ให้เหมาะสมกับชิ้นงานของเรา เทคโนโลยีการเก็บรักษาความร้อน โดยใช้หลักการถ่ายเทความร้อน โดยใช้ความร้อนสูง
กรอบแนวคิด วิศวกรรมศาสตร์ การออกแบบเชิงวิศวกรรมศาสตร์ ประกอบด้วย หก ขั้นตอนดังนี้ ขั้นที่ หนึ่ง ระบุปัญหา ขั้นที่ สอง รวบรวมข้อมูลและแนวคิดที่เกี่ยวข้องกับปัญหา ขั้นที่ สาม การออกแบบวิธีแก้ปัญหา ขั้นที่ สี่ วางแผนและดำเนินการแก้ปัญหา ขั้นที่ ห้า ทดสอบประเมินผล และปรับปรุงแก้ไขวิธีการแก้ปัญหาหรือชิ้นงาน คณิตศาสตร์ เลขาคณิตเพื่อการออกแบบ ในการออกแบบใดๆ ก็จะประกอบไปด้วยพื้นฐานที่มาจากรูปทรงเลขาคณิต แต่ละรูปทรงนั้นก็จะมีผลในเชิงวิทยาที่ใช้ในการออกแบบ
การเลือกสมุนไพรที่ช่วยในการประคบร้อน ไพล สรรพคุณ ช่วยขับโลหิตร้ายทั้งหลาย แก้ฟกช้ำ แก้เคล็ดบวม ขับลมในลำไส้ เป็นต้น ตะไคร้หอม สรรพคุณ ใบและกาบใบใช้ภายนอกไล่ยุง แมลง รากและเหง้าผสมกับสมุนไพรอื่น แก้อาการจุกเสียด แน่น แก้ไข้และอาเจียน ขมิ้นชัน สรรพคุณ เป็นพืชล้มลุกที่จัดอยู่ในตระกูลขิง มีเหง้าอยู่ใต้ดิน เนื้อในของเหง้าจะมีลักษณะสีเหลือง มีกลิ่นหอมเฉพาะตัว ขมิ้นชันอุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุหลายชนิด มะกรูด สรรพคุณ มะกรูดมีสารต้านอนุมูลอิสระสูง จึงมีส่วนช่วยสร้างเสริมภูมิคุ้มกันให้แก่ร่างกาย และต้านทานโรคหลายชนิด ขมิ้นอ้อย สรรพคุณ แก้คันเนื้อคันตัว แก้เสมหะ แก้อาเจียน แก้หนองใน สมานลำไส้ ขับลมขับปัสสาวะ แก้ท้องเสีย ใช้เป็นยาแก้ปวดท้อง ใช้ภายนอก เอาเหง้าโขลกให้ละเอียด พอกแก้ฟกช้ำบวม แก้เคล็ด อักเสบ แก้พิษโลหิต และบรรเทาอาการปวด ใบมะขาม สรรพคุณ ใช้เป็นยาแก้ไอ แก้โรคบิด ฟอกโลหิต รักษาหวัด ขับเหงื่อ เป็นต้น ใบส้มเปรี้ยว มีสรรพคุณ เป็นยาขับโลหิตระดูและขับปัสสาวะ แก้แผลเปื่อยพัง ใช้ใบส้มเปรี้ยวร่วมกับยาระบาย ใบส้มปล่อย สรรพคุณ แก้โรคตา ช้ำและเมือกมันในลำไส้ ขับเสมหะ แก้บิด ฟอกล้างโลหิตระดู ใบแจง สรรพคุณ ใช้ยอดและใบแจงเป็นยาแก้ไข้ ใช้แก่นเป็นยาแก้ไข้ตัวร้อน ทั้งต้นใช้เป็นยาต้ม แก้ไข้จับสั่น ใช้เป็นยาแก้ไข้มาลาเรีย ด้วยการนำเปลือก ต้น ราก และใบนำมาต้มกับน้ำดื่ม เปลือกส้มโอ สรรพคุณ แก้ลมวิงเวียน หน้ามืดตาลาย ใจสั่น ช่วยขับลมขับเสมหะ แก้อึดอัด แก้จุกแน่นหน้าอก แก้ไอ แก้ปวดท้องน้อย และไส้เลื่อน ว่านนางคำ สรรพคุณ ช่วยกระทุ้งพิษต่างๆในร่างกาย ช่วยแก้พิษจากว่านร้ายต่างๆของว่านทั้งปวง ว่านน้ำ เหง้า เป็นยาขับลม ยาหอม แก้ธาตุพิการ ช่วยได้ในอาการท้องเสีย อาหารไม่ย่อย และอ่อนเพลีย ราก แก้ไข้มาลาเรีย แก้หวัด หลอดลมอักเสบ แก้เจ็บคอ แก้ปวดฟัน เผาให้เป็นถ่านรับประทานถอนพิษสล็อต แก้ปวดศีรษะ แก้ปวดท้อง แก้จุกเสียด หัว ใช้ขับลมในท้อง แก้ท้องอืด ท้องเฟ้อ แน่นจุกเสียด ช่วยย่อยอาหาร แก้โรคกระเพาะอาหาร เป็นต้น
ลูกประคบของเรานะครับ เราจะทำเป็นทรงสี่เหลี่ยม ซึ่งมีขนาดกว้าง สอง นิ้ว ยาว สาม นิ้วนะครับ ก้านที่จับมีความยาว สองจุดห้า นิ้วครับ
ต่อไปเป็นเรื่องของการออกแบบลูกประคบและบรรจุภัณฑ์ค่ะ ลูกประคบของเรามีลักษณะเป็นรูปสี่เหลี่ยม มีความกว้าง สอง นิ้ว ยาว สาม นิ้ว ในส่วนของก้านของลูกประคบนะคะ มีความยาว สองจุดห้า นิ้วค่ะ ในส่วนของบรรจุภัณฑ์เราแบ่งออกเป็นสองส่วน ก็คือส่วนข้างหน้าและข้างหลัง ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูกันที่ส่วนข้างหน้าก่อน ข้างหน้าจะมีตาการค้า ซึ่งเราใส่เป็นตาวิทยาลัยอาชีวศึกษาฉะเชิงเทรา และมีชื่อแบรนด์ของเราก็คือ Thai Herbal Compress Ball ค่ะ แล้วก็มีเป็นรูปภาพนะคะที่เกี่ยวกับสมุนไพร ในส่วนของข้างหลังนะคะ ข้างหลังจะบ่งบอกในเรื่องส่วนผสม วิธีการใช้งาน การเก็บรักษา สถานที่ผลิต รวมไปถึงปริมาณสุทธิ และราคาด้วยค่ะ เราเพิ่มเป็นรูปภาพและบาร์โค้ดไว้ด้วย
ขั้นตอนการทำลูกประคบ ขั้นตอนที่หนึ่ง นำสมุนไพร ขมิ้นชัน ไพล ตะไคร้หอม มะกรูด มะขาม ใบส้มเปียก ใบมะขามป้อม ใบแจง เปลือกส้มโอ ว่านนางคำ ว่านน้ำ หลังจากนั้นตากให้แห้ง นำมาผสมรวมด้วยกัน ขั้นตอนที่สอง นำสมุนไพรที่ได้จัดเตรียมไว้ไปใส่ในบล็อกตามรูปทรงที่ต้องการ ขั้นตอนที่สาม นำสมุนไพรในบล็อกไปห่อด้วยผ้าขาวบาง ขั้นตอนที่สี่ หลังจากที่ห่อแล้วเราจะได้ลูกประคบค่ะ
และนี่คือผลิตภัณฑ์ลูกประคบที่เราได้จัดทำขึ้นค่ะ ซึ่งบรรจุภัณฑ์ของเราห่อหุ้มด้วยถุงแก้วใสค่ะ ข้างบนจะเป็นฉลากที่เราได้ออกแบบไว้ ลูกประคบของเราจะมีฐานรองซึ่งเป็นกล่องสารค่ะ ไว้เก็บรักษาลูกประคบของเราไม่ให้เปรอะเปื้อนสิ่งต่างๆ เวลาที่เราเก็บรักษาจะได้มีที่วางลูกประคบที่มีขนาดพอดีและเหมาะสมกันค่ะ